คุณรู้ไหมครับว่าทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลกคืออะไร มันคือ เวลาครับผม คุณอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้จากคนรอบๆตัวคุณนะว่า วันหนึ่งน่าจะมีตั้งสามสิบห้าชั่วโมงเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้รู้สึกว่าทำอะไรไม่ทันเลยในแต่ละวัน <laughs> Damn my boy แต่อยากจะแชร์ในวันนี้ขอเสนอเคล็ดไม่ลับของการควบคุมเวลา ว้าว my boy ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลกได้เนี่ยมันจะส่งผลดีกับชีวิตเรามากขนาดไหน มา มาดูเคล็ดไม่ลับของการควบคุมเวลากันนะครับผมก็ก่อนที่คุณจะ control เวลาได้เนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณทำอะไรบ้างนะครับผมอาทิเช่นคุณต้องทำงาน คุณต้องนอนคุณต้องออกกำลังกายอะไรก็คือกิจวัตรประจำวันในชีวิตคุณมันต้องทำอะไรบ้าง คุณต้องรู้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะคำนวณจากค่าเฉลี่ยของมนุษย์โดยทั่วไปที่ใช้ชีวิตกันอยู่บนโลกแล้วกันนะครับผมอ่ะสมมติอ่ะเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงในที่นี้อ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ตั้งไว้ก่อนนะคุณต้องทำอะไร สมมติคุณทำงานวันละแปดชั่วโมงนะครับผมหรือบางคนอาจจะสิบชั่วโมงหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเราจะตั้งไว้ที่แปดชั่วโมงก่อนเป็นค่า standard นะครับผมอ่ะ